ผมนะครับคลิปนี้ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ ความลับเซียงกงนะครับผม เกียร์ใหม่นะครับที่เราเห็นนะว่าเขาขายเกียร์ใหม่เกียร์ใหม่เนี่ยนะครับใหม่เราเก่าคนอื่นนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับของเซียงกงให้ว่าเกียร์ลูกเนี้ยเป็นเกียร์เดิมนะครับ ผมขายไปละ ในราคา 65,000 บาท รับประกัน1เดือนเขาไม่ใช้เนี่ยเกียร์8มันหลุดนะครับ เขาเอามาคืนผมและนี่คือขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เอามาให้ดูว่า พอคืนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันให้จบคลิปนะครับครับ ที่ลูกค้าคืนเกียร์ลูกนี้มาเพราะว่าเขาแจ้งว่าเกียร์8หลุดนะครับ เซียงกงก็จะเอามารื้อดูครับเนี่ยครับเม็ดมันสึกนะครับเสียเม็ดมันสึกนะครับ ซื้อไป65,000นะครับ เอามาคืนเราเนี่ย เราก็จะทำการ เปลี่ยนอะไหล่ชุดเนี้ยนะครับ อะไหล่ที่เราเห็นเนี่ย ถ้าใส่ของเก่าเนี่ย1,500 1,500 1,500 1,500ผมเปลี่ยนอะไหล่ไป สี่ชิ้นเนี้ย6,000 บาทนะครับ ก็จะเอาไปประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอ่ะนี่ครับอะไหล่เก่าผมอยู่นี่ครับ ผมก็จะคัดอะไหล่ของผมที่มีอยู่นะครับ เปลี่ยนของเก่าด้วยนะ ไม่ได้เอาของใหม่ใส่นะครับเราก็หาของเก่านี่แหละครับ ในเนี้ย จับคู่ดูนะครับ ว่าถ้ามันไม่สึกเราก็เอาไปใส่ ลงทุนไปอีก 6,000 บาทประเก็นอีกชุดหนึ่งแล้วประเก็นส่วนมากนะครับ เขาจะใช้ของเทียมกัน ซึ่ง ชุดหนึ่ง400 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูให้ว่า อะไรที่ผมอะไรเก่าที่คัดไปนะครับ เอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวตอนจบแบบไหนนะครับ เรามาดูกันท้ายคลิปครับผม นะครับอันนี้คือของที่มันเสีย อันนี้ของใหม่ที่ใช้ได้นะครับ แต่เป็นของเก่านะครับหนึ่งชุดนะครับ เราก็วางไว้นี้อ่ะ ของเสียของใช้ได้ครับ ของเสียของใช้ได้ครับผมเนี่ยครับ เกียร์แล้วเดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้ที่ดีอ่ะ ไปใส่ นะครับเดี๋ยวเรามาตามดูกัน เห็นไหมครับคำนี้จากอะไหล่ที่เสียเนี่ย เราก็ใส่ของเก่าเข้าไปนะครับ ประกอบเป็นลูกนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเราจะปิดฝาใส่ท้ายให้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ครับผมแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากเมื่อเช้าที่มัน18หลุดนะครับ ร้านเขาก็จะเอาไปรื้อและเปลี่ยนอะไหล่นะครับ กลายเป็นทั้งลูกแล้วนี่คือเกียร์ใหม่ ที่พวกคุณชอบบอกให้เนี่ยเกียร์ใหม่เกียร์ใหม่ใหม่เราครับ เก่าคนอื่นนะครับ ผมสรุปให้ว่าเกียร์65,000นะครับ ขายไปแล้วเกียร์8หลุดเอากลับมา เขาก็จะรื้อเอาอะไรที่เสียออก ใส่อะไหล่เก่าเข้าไปนะครับลงลูกนี้ลงทุนอีก7,200 65,000บวก7,200เป็นเท่าไหร่ครับ72,000 บาท ทำเสร็จแล้วเอามาขายเท่าไหร่ครับ140,000 บาทเห็นไหมครับ คุ้มหรือเปล่า จ่ายเงิน140,000ได้ของเก่าจะดีกว่าไหมครับ คุณเอามาซ่อมนะครับ อะไหล่ใหม่ อันนี้ของอิตาลียูโร หรือคุณจะอัปเกรดมาเป็น ของแท้ครับ เห็นไหมครับ ความลับของเซียนกงเลย คุณจ่ายเงินเป็นแสนแต่คุณได้ของเก่านะครับ อันนี้ชั่งน้ำหนักดูว่าเวลามาซ่อม 7-8 หมื่น อะไหล่แท้รับประกัน 1 ปี อันนี้ 140,000รับประกัน 6 เดือน เห็นไหมครับ ผมเอามาให้ดูว่าเกียร์ใหม่ที่เขามาขายคุณอ่ะมันคือเกียร์เก่าด้วยแหละครับ ที่ผ่านการตรวจเช็คแล้ว ต่อไปนะครับ เกียร์เสียเกียร์พังนะครับ ก็ชั่งใจดูนะครับว่าจะซื้อลูกใหม่ไหม หรือว่าจะเอาลูกเก่ามาซ่อม เห็นอะไรเลยว่าข้างในเป็นยังไงมั่ง ของใหม่แท้ๆหรือจะเป็นยูโรก็ได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ แชร์กันไปให้พี่น้อง10 ล้อเรารู้ว่าไอ้เกียร์ใหม่เกียร์ใหม่ที่เขาบอกเกียร์ใหม่เกียร์ใหม่เนี่ยมันคือเกียร์เก่าเนี่ยแหละครับนะความลับเซียนกงผมมาเฉลยละคลิปนี้ตั้งใจให้ความรู้นะครับ กระทบใครขอโทษทุกคนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ